พลังงานแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณอาจจะไม่ตรงกับทุกคน สิ่งที่ดีก็รับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านนะคะ ขอหนึ่งใบ สองดาบ ตอนแรกลังเลสงสัย เอ้ย แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นคนที่ฟังเสียงคนรอบข้างมากว่า เออ เดี๋ยวจะต้องทำแบบนั้น ชีวิตจะต้องจัดการแบบนี้ เดี๋ยวจะต้องมีรถ เดี๋ยวต้องมีบ้าน ต้องมีความรัก บลาบลาบลาเต็มไปหมด แต่แม่หมอรู้สึกพลังงานปัจจุบันคุณดีขึ้น คุณเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น เริ่มฟังความต้องการของตัวเองจริงๆ ต่อให้มันจะมีความสับสนอยู่ว่า เอ้ย จะไปต่อ จะพอแค่นี้ จะเลือกสิ่งใดก็แล้วแต่ แต่ไพ่บอกว่าทุกการเลือกของคุณ คุณไม่ต้องกังวลนะคนที่มีเรื่องต้องตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องของความรักครอบครัว เรื่องของการย้ายงาน เรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ หรือเริ่มต้นชีวิต หรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญ ผลลัพธ์มันดีค่ะ ผลลัพธ์ของการตัดสินใจมันดี สิบถ้วยเนี่ยแปลว่ามีความสุข เจอสิ่งที่ใช่ เจอสภาวะที่เรารู้สึกเหมือนบ้าน มีความอบอุ่นหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังตัดสินใจว่าเราจะมีครอบครัวไหม เรามีคนที่คอย support เราไหม หรือว่า ในการตัดสินใจของเราเราจะโดดเดี่ยวไหม แม่หมอบอกว่าไม่โดดเดี่ยวคุณรู้ไหมคะ ทุกการตัดสินใจของมนุษย์ทุกคนอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลง ทุกการเปลี่ยนแปลงที่มันเต็มไปด้วยความเชื่อใจตัวเองอ่ะเต็มไปด้วยการฟังเสียงหัวใจตัวเองจริงๆ ที่ไม่ได้สำคัญว่าใครจะคิดยังไง ใครจะพูดยังไง แล้วก็ไม่ใช่ใช้แค่ความคิดอ่ะแต่คุณสัมผัสความเป็นจริงของความรู้สึกว่าคุณต้องการมันจริงๆอ่ะทุกการตัดสินใจในสภาวะแบบนั้น จะนำคุณไปสู่หมู่เหล่า จะนำคุณไปสู่กัลยาณมิตร จะนำคุณไปสู่ที่ที่มันใช่ ที่ที่คู่ควรกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าอดีตที่ผ่านมาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วมันรู้สึกผิดพลาดตลอดผิดพลาดตลอด สารสำหรับวันนี้หรือว่าพลังงานสำหรับวันนี้จะส่งว่า คุณลองเปลี่ยนการตัดสินใจหรือเปลี่ยนสภาวะการตัดสินใจใหม่ จงเชื่อค่ะว่าเสียงข้างในใจเราเนี่ย มันบอกความจริงทุกเรื่อง มัน guideline ความจริงทุกอย่าง แล้วเมื่อไหร่ที่คุณปิดหูปิดตาหรือไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร มีความกลัว มีความกังวลสงสัย ให้อยู่กับลมหายใจ ให้อยู่กับตัวเองนะคะ เพราะไพ่สองดาบเนี่ยพูดเลยว่าจริงๆมันไม่มีสิ่งไม่ดีแล้วค่ะ มันเป็นแค่เรื่องของแบบกำแพงที่เราสร้างมากั้นตัวเองเพื่ออ่ามันเหมือนเป็นกระบวนการธรรมชาติอะที่ความคิดหรือว่ากำแพงในใจเรากั้นตัวเราเพื่อไม่ให้เราเจ็บปวดอีก เพื่อโปรเทคเรา แต่ถ้าเราไม่กล้าเชื่อเสียงในใจเราอะเราก็จะติดอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นดีค่ะสิบถ้วยแม่หมอรู้สึกถึงความสุขแม่หมอรู้สึกถึงบ้านช่องแม่หมอรู้สึกถึงคู่ครองหรือคนรักที่อบอุ่นหรือกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาในชีวิต หรือการเปลี่ยนที่เปลี่ยนถิ่นย้ายถิ่นย้ายฐานหรือการสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างมาจากใจอ่ะคุณจะเจอบ้าน คุณจะเจอบ้านในใจตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นบ้านในใจตัวเอง คุณจะรู้สึกเลยว่ามันไม่มีอะไรขาดแคลนแล้วค่ะ มันจะเต็มไปด้วยความเบาสบายใจ คนที่ support เราก็คือตัวเราเอง higher self ของเรา จิตวิญญาณของเรา อารมณ์ความรู้สึกของเรา แล้วเมื่อนั้นที่คุณ support ตัวเองคุณก็จะเจอคน support คุณนะคะอ่ะ ขอหนึ่งใบสำหรับแนวโน้มนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ หรือมีสิ่งใดต้องเพิ่มเติมไหมคะ No จริงๆถ้าเพิ่มเติมไหมแม่หมอก็ต้องพูดว่าให้เสริมจินตนาการและความเชื่อมากๆค่ะศรัทธาเยอะๆ แล้วแบบต้องมองโลกในแง่ดีเนาะเพราะว่าพลังงานเจ็ดถ้วยนี่แปลว่าบางอย่างเรามองไม่เห็นด้วยตาเราจับต้องไม่ได้แต่อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะปิ๊งแวบของคุณเซนส์ของคุณภาพที่คุณเคยเห็น อนาคตที่สดใสความรักที่ดี ครอบครัวที่ดี ความเป็นอยู่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราฝันใหญ่เกินไปไหมแม่หมอบอกเลยฝันใหญ่ดีกว่าฝันเล็กค่ะ ฝันใหญ่แต่ไม่คาดหวังค่ะ แล้วปล่อยวางแล้วใช้พลังงานดีๆดึงดูด เห็นภาพมันบ่อยๆ เชื่อมั่นในปัจจุบันแล้วทำมันเต็มที่ เมื่อไหร่ที่คุณลังเลสงสัยให้เชื่อหัวใจตัวเอง เพราะเมื่อคุณเชื่อหัวใจตัวเองคุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่ใช่มา แล้วยิ่งคุณปล่อยวางเร็ว แล้วก็มีพลังงานบวกยิ้มแย้มแจ่มใสนะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเคยคิด เคยเห็นภาพไว้ในมือแน่นอน มันจะค่อยๆมาเรื่อยๆนะคะ ยินดีด้วยกับคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้